ค่ะ สวัสดียามดึกดื่นเช่นนี้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ จริงแล้วนะคะ วันนี้อยากให้เป็นโอกาสของเด็กๆน้องๆนิสิตนักศึกษาซะมากกว่า เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยอย่าเพิ่งไปอามอย่าเพิ่งไปอามมานี่ อามมานี่อามมานี่ นะ ปกติมาอยู่ข้างหลังเวทีตลอดนะคะถ้าใครมีโอกาสมาข้างหลังมา
ครับ
เอาน้ำ
มาชมมาเยี่ยมชมมารับประทานแวะมาเต็นท์มอรังสิต
มาเยี่ยมชม ก็จะเจอเรากันอยู่กันครบทีมมาหาลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์หลายๆท่านเวียนกันมานะคะ
ครับผม ครับ อาจารย์วันนี้อาจารย์ไม่เหมือนตอนที่อาจารย์อยู่ในห้องอ่ะ
แล้วฮะ
อาจารย์ในห้องอาจารย์ยิ่งกว่านี้อ่ะ
แล้วคะ
อาจารย์อย่าเก่งสิ
อ๋อไม่ได้เก่งหรอกค่ะบังเอิญว่าแสงมันมองไม่เห็นว่ามีใครบ้างนะคะตรงส่วนนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปเพราะปกติ
อ๋อแต่มันมองไม่เห็น เปลี่ยนไปไม่ใช่เปลี่ยนไปอาจารย์
มันเปลี่ยนไปไงอ้าวมันบรรยากาศเป็นอย่างนั้นเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้เป็นอภิชาติบุตรเพราะวันนี้เป็นวันครู
โอ้โหบรรยากาศ โอ
ก็เลยอยากให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นตัว
้
รันเรื่องเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนที่เป็นพลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นี่
ครับ ครับผม
ว่าเด็กๆรุ่นใหม่อย่างเช่นอาร์มอย่างเช่นเกมหรือชนพวกนี้
ครับ ครับ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่
อ๋อ
เวลาคนที่เป็นครูมองเวลาพวกคุณอยู่บนเวทีเนี่ยมันมีความสุข
ครับ ครับ อ๋อ
มันมีความหวังฮะ
ครับ
จริงไหมคะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
จริงไหมคะ ถ้าเราเห็นเด็กๆลูกหลานของเรามีแนวคิดมีวิธีคิดเหมือนอาร์มเหมือนเกมเหมือนชนเหมือนลูกรังสิตเหมือนลูกหอการค้าลูกเกษตรอีกหลายๆสถาบันที่อยู่หลากหลายเวทีในเวลานี้เนี่ย
มาทั้งเต็นท์เลย
นะคะ เป็นอะไรที่
นะครับ
คนเป็นครูอย่างดิฉันเนี่ยมีความสุขมาก
ครับ
แอบนั่งฟังนั่งชมดูหน้าทีวีบ้างอะไรบ้างแอบไปตามหลายที่ตั้งแต่อยู่คปท.อยู่อะไรพวกนี้ค่ะนี่คือขอชมขอให้พี่น้องปรบมือให้ลูกหลานรังสิตและลูกหลานสถาบันอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับผม
นี่คือความหวัง ความหวังที่พวกเขาต้องรับภาระหนักบนไหล่จนล้าจนหลังแอะหลังแอ่นที่ไอ้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายรุ่นก่อนนู้นทำภาระไว้พวกเขา
ครับ อ่า
นี่คือสิ่งที่พวกเหล่านี้ผลักภาระที่ตัวเองทำไว้ โดยไม่รับผิดชอบคนรุ่นต่อๆไป นี่ยังไม่พูดถึง 2.2 ล้านนะอาม
ยังครับ
นะคะถ้าพูดถึงตรงนั้น มันไกลเกินไป
ครับ
เอารุ่นดิฉันดีกว่าดิฉันเป็นเด็กบ้านนอก
ครับผม
ไม่มีโอกาสค่ะที่บ้านไม่มีมศ4 5นี่ดึกดำบรรพ์นะคะเดี๋ยวนี้ม5ม6น้องๆลูกหลานๆแถวนี้อาจจะไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขามีมัธยมต้นมัธยมปลาย
อือหือ
รุ่นดิฉันนี่จบมัธยมศึกษาปีที่
ครับ
5นะคะ จากหล่มสักเพชรบูรณ์เมื่อกี้เห็นวงพูดถึงเพชรบูรณ์เขาค้อคิดถึงบ้านเกิดเลย
โอ้โห
มาอยู่กรุงเทพ 30-40 ปีนะคะระบบการศึกษา ดึงคนออกจากบ้านเกิด
ครับ
ไม่สามารถที่จะ กระจายเอาการศึกษาดีๆมหาวิทยาลัยดีๆโรงเรียนดีๆนี่ไปให้ที่บ้านดิฉันที่หล่มสักเพชรบูรณ์ได้เมื่อย้อนไปเมื่อสักหนึ่งโอ้ละนานเนาะไม่อยากพูด
นานละจานนานละ
นานมากนึกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรู้ว่าเราวัยรุ่นเกินไปนะคะตรงส่วนนั้น
ครับ <laughs> ครับผม
ดังนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้ทุกอย่างมาอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ดิฉันเบื่อคำถามที่บอกว่าทำไมต้องปิดกรุงเทพ
อ่าฮะเออทำไมมีแต่คนชอบถามว่าปิดกรุงเทพแล้วได้อะไร
2-3 วันมานี่เลยบอกลูกศิษย์ลูกหาในห้องเรียนว่า พอดีเป็นหัวข้อพอดีเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ต้องบอกว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันต้องบริหารจัดการอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ อืม
แล้วทำไมถนนทุกสาย
ครับ
แม่น้ำทุกเส้น
ครับ
จะต้องเอามา support เอามาหล่อเลี้ยงคนกรุงเทพ นะคะ
อ๋อ
ขอพูดเรื่องแม่น้ำสายใหม่เล็กน้อย
ครับผม 3.5 แสนล้านบาทใช่ไหมอาจารย์
นะคะย้อนกลับไป ใช่ผ่านบ้านคุณพอดี
ผ่านบ้านผมเนี่ย
นะคะตรงส่วนนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมเลยกับการที่จะต้องทำอะไรโดยที่ไม่มีการปรึกษาหารือหรือถามไถ่พี่น้อง นะคะ
ครับ
วิธีอย่างนี้ฮะมีการออกไปถามไปทำประชาพิจารณ์ไปทำพูดคุยให้มีส่วนร่วมแต่เป็นการที่มีรัฐบาลนี้ทำแบบจอมปลอมว่านะคะทำแบบจอมปลอมว่าเสมือนจะไปตั้งเวทีถามเรื่องพรบน้ำ 3.5 แสนล้านอะไรพวกนี้นะคะตามเวทีต่างๆหลายๆจังหวัดพ่อแม่พี่น้องคงได้มีโอกาสพบเห็นข่าวหรือบางคนคงได้ไปอยู่หน้าเวทีเหล่านั้น ปรากฏว่าคนที่รับผลกระทบ จริงๆยังจังไม่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะฉันเพิ่งไปเชียงใหม่มา ภาพเมื่อเดือนที่แล้วตอนทำเวทีน้ำนะคะ
ครับผม
ทุกคนจะเห็นว่าที่เวทีที่เชียงใหม่
ครับ
มันมีการกีดกันชนชั้นอย่างแรง
อ๋อ
ชาวปากยอหรือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชนนะฮะชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง
ครับผม
ได้มีการยื่นเอาไว้ว่าเป็นการถ้ามีการสร้างเขื่อนแม่แจ่มอะไรพวกนี้จะมีการท่วมไป6ตำบล6หมู่บ้านนะคะ
ครับ
6ตำบล6ตำบลที่แม่ซาแม่แจ่มนะคะคน 3,000 กว่าครัวเรือนต้องถูกย้ายออกอย่างเงี้ยค่ะเขาเดือดร้อนชาวปากยอเดินเท้ากันมาเพื่อจะมาขอแสดงคืวามคิดเห็นไอ้เทศบาลบอกว่าจะไปฟังความคิดเห็นเพื่อจะรับความชอบธรรมเป็นตายางที่จะให้เขาสามารถอนุมัติเอาเงินเหล่านี้มาก่อสร้าง
อ ม ครับ
โครงการเหล่านี้ได้ ปรากฏเป็นข่าวอย่างที่เราเห็นฮะ พ่อแม่พี่น้อง300กว่าชีวิตไม่ได้เข้าไปในหอ จะถูกซักถาม
อ๋อ
นะฮะก็ถูกซักถามว่าทำไมที่คุณบอกว่าคุณมาถามเข้าไปแล้วคนที่รับผลกระทบนั้นรับรู้แล้วเห็นชอบแล้วสามารถให้คุณเอาไปสร้างได้
ครับ ครับผม
สิ่งเหล่านี้เขามากันเพื่อจะแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่เคยเห็นผู้คนเหล่านี้มาถามเขาก่อนเลยว่าจะมาสร้างโครงการอะไรยังไงไม่ได้ถามความคิดเห็นหรือว่าเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนกับว่า พอได้งบมาปุ๊บเอาเนี่ยกูจะสร้างตรงเนี้ยใช่ไหมอาจารย์
วาดไว้ก่อนเลยในอากาศจากกรุงเทพ
เออหวานไว้ก่อนแบบหวาน อ๋อ
จากห้องสี่เหลี่ยมที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็วงว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ไว้อย่างนั้นเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ที่สุดนะคะพอเริ่มมีข่าวคงย้อนนิดนึงนะคะขออนุญาตย้อนตรงนั้นนิดนึงเพื่อจะให้ เกิดความรู้สึกร่วมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องมาจากหลากหลายที่เอาตัวแทนของคนชาวปากยอแม่แจ่มเป็นตัวแทนแล้วกัน
อ่า ตอนนี้เราก็พูดไปก่อนเดี๋ยวรอ
นะคะใช่
เซตดนตรีเซตเครื่อง
นะคะดิฉันเป็นตัวแทน
ได้ข่าวว่าวันนี้สตริงนะอาจารย์อาจารย์อย่าเต้นนะ
<laughs> เป็นมวยแทน นะคะอาจจะต้องดิ้นนะคะตรงส่วนนั้นนะคะ
ครับผม
ก็ปรากฏว่าที่สุดนะคะด้วยความที่สื่อก็เยอะใช่ไหมคะเพราะรัฐบาลเอาสื่อไปมาก
ครับ
ที่สุดแล้วเขาก็ยอมให้ชาวตัวแทนของชาวปากยอหรือกะเหรี่ยงเนี่ยเข้าไปในที่ประชุมแสดงความคิดเห็นได้
ครับ
ตอนแรกบอกว่าสัก16 คนคนละ3 นาที
อ่า
ไปไปมามาพ่อแม่พี่น้องชาวปากยอหรือชาวแม่แจ่มได้พูดแค่3 คน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาคงเป็นคนที่เป็นอันดับที่ท้ายๆของประเทศชาตินี้อยู่ชายขอบแล้วคงดันเขาออกไป
อม
แล้วมาอ้างได้ยังไงว่านี่คือการบริหารจัดการอย่างเท่าเทียม
อ๋อครับ
หรือมีการรับรู้ไปแล้ว
ก็คือพอ
นั่นคือสิ่งเหล่านี้ฮะ
ชาวปกากยอหรือคนในพื้นที่จะมาแสดงความคิดเห็นกลับไม่ได้รับความชอบธรรมที่จะเสนอความคิด
ใช่ใช่ค่ะตรงส่วนนั้นนี่คือสิ่งที่เขาอ้างเอาเวลาออกไปแม้กระทั่งวิธีการว่าจะเอาแค่นิทรรศการไปแสดงตรงนั้นตรงนี้ถือว่ารับฟังความคิดเห็นแล้ว
อ๋อนี่ ก็ไม่ได้
ครบละ แล้วก็มาบอกว่านี่คือไปรับไปหามาหมดแล้วทั้งประเทศฉันจะเอาเงินเหล่านี้มาใช้เพื่อพัฒนาประเทศนะ
อ่า โอ้โห
นั่นคือสิ่งที่เขาหมกเม็ดเอาไว้
โดยคืออ้างว่าจะทำเพื่อคนทั้งประเทศ
ใช่
แต่ไม่ได้สอบถามทำประชาพิจารณ์อะไรเลย
ใช่
ทำให้คนในพื้นที่แบบสูญเสียโอกาสแล้วก็ได้รับความ
ใช่ ค่ะ
เขาเรียกอะไรการบุกรุก
ฮะนั่นคือสิ่งที่ไม่เท่าเทียม
อ่า ครับ
ตอนปีใหม่ดิฉันก็เลยไปเยี่ยมยามไปเยี่ยมเยียนเขาที่แม่แจ่มแม่สา
ไปเยี่ยม เยือนครับไม่ใช่เยี่ยมยาม
เยี่ยมยามอ๋อละ
<laughs> อาจารย์ไปเยี่ยมยามซะแล้ว
ภาษาเหนือภาษาเหนือเยี่ยมยามเยี่ยมเยียนนะคะเยี่ยมยามภาษาเหนือภาษาทางนู้นนะคะ
อ๋อเยี่ยมยามออกภาษาเหนือ
ปรากฏว่าเขาก็พูดถึงว่าเนี่ยตอนเวลาหน้าฝนน้ำท่วมภูเขามันสูงมากใช่ไหมคะพอลงลึกเนี่ยพี่น้องคงได้สัมผัสกันมาแล้ว
ครับ
ตอนน้ำท่วมรัฐบาลไม่เห็นจะต้องมาคอยช่วยเหลืออะไรเขาเลยเขาอยู่ได้ 2-3 เดือนโดยที่เขาสามารถมีข้าวปลาอาหารกินได้
อืม
แต่ทำไมคั้นคนข้างล่าง น้ำท่วม หรือจะทำการเกษตรไม่มีน้ำทำไมต้องมาสร้างเขื่อนแล้วไล่พวกเขาออกไป 3,000 กว่าครัวเรือน
อ๋อก็นายกเขาเอาอยู่นี่ครับอาจารย์
เอาอยู่บังเอิญว่าเขาอยู่ที่แม่แจ่มอามรู้ไหมอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มอยู่ที่จังหวัดอะไร
ครับ แม่ฮ่องสอนใช่ไหม
จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อจังหวัดเชียงใหม่
ของนายก
โอ้โห
ทั้งสองทั้งอดีตและนายกปัจจุบัน
อือหือ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้รับความเท่าเทียมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่อยู่เชียงใหม่ด้วยกันแท้ๆดังนั้นพ่อแม่พี่น้องอีกมาจากอีกตั้งหลายที่เนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
เขาจะเหลียวแลเหรอมีจังหวัดอะไรนะมีคนพูดถึงว่าไม่ได้รับงบประมาณ
เดี๋ยวก่อนจังหวัดอะไรเอ่ย
จะ ไม่ได้อยู่หลังเวทีจะไม่ได้แต่บอกว่าพอรู้ว่าไม่มีสสพรรคของเขา
ผมจำไม่ได้ ครับ
ก็จะไม่รับอนุมัติ
อ๋อใช่ใช่พอไม่มีสสของเขตจังหวัดนี้
ค่ะ
จะไม่มีงบประมาณจัดสรรไปให้นี่ถือว่าเป็นการเล่นพวกพ้องอีกอย่างหนึ่งเลยนะอาจารย์โอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ฮะนี่คือสิ่งที่หมกเม็ดหลากหลายอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อนต้องขอประทานอภัยนะคะบังเอิญไม่ได้เตรียมประเด็นมาไว้มากมายแต่ให้เล่าจาก
ครับ ครับ อ่า
by heart ว่าที่จากหัวใจว่านี่คือสิ่งที่พบเห็นเมื่อเร็วๆนี้เป็นอย่างนั้น
ครับ
เอามันไกลตัวไปเนาะเอาข้างๆพ่อแม่พี่น้องดีกว่า
เอาข้างๆดีกว่าใกล้
ใกล้ๆเห็นทางรถไฟตรงนี้ไหมคะที่จะไปดอนเมืองจะไปเหนืออีสานกลางใต้ออกตกเนี่ย
ๆตรง เห็นครับ
เห็นมีสิ่งที่คล่อมมันอยู่ไหม
เห็นครับ
ถ้าเป็นการสร้างบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันจะเหมือนกับว่าฮวงจุ้ยไม่ดีมันมีคล่อมเอาไว้มันอึดอัด
<laughs> ไอ
ดิฉัน
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวโฮปเลส
นั่นแหละ
สะพานหรือบันไดหรืออะไรสักอย่างเรียกไม่เป็นเลยอ่ะเพราะมันเป็นตอหม้อ
มันเป็นอะ เขาเรียกว่าอนุ
เฉย
ผม
สโตนเฮนจ์น่ะเหรอฮะ
ผมเรียกว่าอนุสรณ์สถานในการคอร์รัปชันอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะนะคะขออนุญาตประกาศนะคะ
อ่า ประกาศหน่อย
บัตร
บัตรประชาชน
โอ้โหบัตรประชาชน หน้าเด็กมากเลยฮะเดี๋ยวนี้มีบัตรประชาชนตั้งแต่อายุ7 ขวบมั้งฮะ
ใช่แล้วครับ
นายนพพลกุลน้อยค่ะ นะคะ มีบัตรประชาชนหล่นหาอยู่ตรงนี้นะคะมารับได้ที่กองอำนวยการข้างหลังนะคะ
อีกใบหนึ่งคุณสมจิตรัตนรุ่งเรืองนะครับ <laughs> กรุณามารับบัตรประชาชนด้วยครับ
ค่ะ
เต็นท์เราเวทีเรานี่อะไรหายแปลกๆนะบัตรประชาชนหายอย่างเงี้ยกุญแจรถหายอย่างเงี้ยอาจารย์
นะคะ อ๋อตั้งใจหาจะไม่ต้องไปเลือกตั้งหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ <laughs> วางแผนไม่ซับซ้อนนะคะ
ครับผม
มองไม่เห็นง่วงแล้วยังปลุกเราไม่ค่อยเป็นอาร์มลองตะโกนดีดิ
พี่น้องเอ้ย เรียกเพราะว่าอยากให้คึกคืนไม่ต้องคว้างอะไรมานะ
ค่ะค่ะนะคะ
<laughs> นะครับผมไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์ถ้านายกยิ่งลักษณ์อยู่บนนี้ผมจะเป็นคนแรกที่คว้างก่อนใครเพื่อนเลย
ค่ะ ค่ะก่อนจะสนุกสนานกับวงดนตรีเอาอีกนิดหน่อยเมื่อกี้พูดค้างที่ทางที่ทำก่อสร้างเอาไว้
ครับผม ครับ ครับผม
นะคะนี่จะย้อนเพราะ2 2 ล้าน 2.2 ล้านล้านเนี่ยมันนานไปเอาที่มันผ่านมาแล้วได้เห็นประจักษ์ชัด
3.5 แสนล้าน
ไอ้ตรงเนี้ยฮะถ้าคุณย้อนกลับไปหรือพ่อแม่พี่น้องที่วัยเท่าดิฉันจะรู้ว่าไอ้ยุคนั้นฮะมีการอนุมัติโดยรัฐบาลยุคนั้นไปกู้เงินมาสร้างค่ะไอ้ตัวค่อมทางรถไฟอยู่เนี่ยที่โฮปเวลโฮปเลสที่กำลังทุบทุบทุบบางที่ก็ทุบเสร็จแล้วนี่ฮะ
ครับ ครับผม
ผ่านไป30 ปีฮะ
ครับ
ดิฉันเสีย ภาษีทุกสลึงทุกสตางค์
แต่กลับได้อะไรครับ
ไม่ใช่กลับได้อะไรฮะเขาเอาภาษีที่ดิฉันเสียไปเนี่ยไปบริหารจัดการในการใช้หนี้สินก้อนที่กู้มาสร้างสโตนเฮนจ์หรือไอ้โฮปเวลโฮปเลสไอ้เวนอะไรทั้งหลายแต่เนี้ยนะคะ
<laughs> ครับ
ไว้นี่คือตัวอย่างว่ายุคสมัยนั้นไม่กี่หมื่นล้าน มันยังพัวพันนัวเนียมาถึงยุคปัจจุบันนี้เลย รัฐบาลชุดนี้จะไปกู้อีก
ครับ
2.2 ล้านล้านบาทเนี่ยมันมหาศาลเนาะ
ซึ่งได้ข่าวว่าต้องใช้ไปอีก50 ปีเลยไหมอาจารย์
ก็รุ่นหลานคุณพอดี
โอ้โหนี่ผม
นั่นคือสิ่
เป็นหนี้ยันหลานเลยนะเนี่ย
งที่ประจักษ์ชัดว่า มีการรณรงค์ว่าอะไรนะ respect my vote
ครับ
ต้องเคารพสิทธิ์ของฉันนะต้องมาเลือกตั้ง
ต้องมาเลือกตั้ง
พวกคุณมาประท้วงอยู่เนี่ย มันแย่มากมันทำให้ฉันเสียสิทธิ์รบกวนสิทธิ์ผู้อื่น
ใช่ โอ้โห อาจารย์จะไปเอาอะไรกับคนพวกนี้
เหรอคะ
อย่างที่ผมบอก
มันไม่เอาได้ยังไง
เช้าใส่แดงกลางวันใส่ขาวตกเย็นใส่เสื้อดำป่วนชาวบ้านชาวช่องเขาจริงไหมครับ
ค่ะ แต่ปรากฏว่า
ปรากฏว่าอะไรครับ
อะไรนะเมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรนะอามกูลืมแล้วเนี่ย
เราพูดเรื่อง ไอ้การคอร์รัปชัน
การคอร์รัปชัน
เราจะต้องใช้หนี้อีก50 ปีไงอาจารย์
ใช่ปรากฏว่าเราก็ต้องตั้งลำตอนนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเห็นว่า
ครับ
ดังนั้นที่ฉันเสียภาษีทุกสลึงทุกสตางค์ก็เลยต้องเรียกร้องว่า
ครับ
respect my tax money ภาษาไทยก็แปลว่า
แปลเถอะครับผมแปลไม่ได้
เหรอฮะถ้างั้นถ้าคุณจะเรียกร้องให้เคารพยำเกรงสิทธิ์ที่คุณพึงจะมีในการที่จะต้องเลือกตั้งให้ได้ในวันที่2เนี่ย
ครับ
คุณเคารพสิทธิ์ฉันมั่งสิ
ครับ
ฉันเสียทุกบาททุกสตางค์นะ ไม่ได้โกงเหมือนไอ้ใครบางคนที่หนีออกไปอยู่ต่างประเทศนะ
ใครก็ไม่รู
ไม่เคยจ่ายภาษี
้ อืม
หรือจ่ายภาษีแบบโกง
ไม่ได้จ่ายด้วยมั้งครับอาจารย์ขนาด การ คดีซุกหุ้นมันยังซุกเลยนับภาษาอะไรก็จ่ายภาษีมันจะจ่ายเหรอครับอาจารย์
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แม้กระทั่งจานดาวเทียมที่เอาของเรา
ดังนั้นก็เรียกร้องผ่านตรงนี้ไปเลย
ครับผม
ว่าถ้าเกิดมีคนมาถามว่าให้เคารพสิทธิ์ที่ต้องเลือกตั้งก็เรียกร้องสิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องเสียภาษีมาตลอดชีวิต
อืม ครับผมสุดท้ายได้อะไรบ้าง
ใช่ เขาเอาหมุนไปไหนก็ไม่รู้
ครับผม
แล้วก็อ้างที่จะเอาเงินไปบริหารจัดการในสิ่งที่ไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้รับรู้มาก่อนเช่นกรณีที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเขื่อนแม่แจ่มหรือเขื่อนที่จะสร้างอีกหลายเขื่อนหรือแม้กระทั่งแม่น้ำสายใหม่ที่ผ่านบ้านพ่อแม่พี่น้องหรือมีโครงการอื่นอีกมากมายนะคะในตรงส่วนนี้
อ๋อ อ่า ครับ
นี่คือประเด็นที่ทำให้รู้สึกว่า ไอ้รัฐบาลเนี้ย
ครับ
มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันช่อมันโกง
คือรัฐบาลชุดนี้เป็นอะไรที่แบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนคดีนี้ทับนั้นทบนี่ แบบอารมณ์แบบ คือเขาโกงจนเราไม่รู้เราจะเอาประเด็นไหนมาพูดก่อนนะอาจารย์
ใช่ฮะนั่นเรียงลำดับไม่ได้เลยอะฮะเพราะเมื่อกี้พอเด็กบอกว่าอะตรงช่วงนี้นะคะนักดนตรีมาไม่ถึงอาจารย์ช่วยขึ้นไปนั่นหน่อยต้องขออภัยนะคะไม่เตรียมประเด็น
เออ เพราะว่า อาจารย์ก็เป็นผู้ที่แบบเชี่ยวชาญในด้านบางอย่าง
สิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมมาจริงๆก็เตรียมประเด็นว่าถ้าเกิดมันต้องยืดเยื้อยาวนานมันต้องมีหัวข้อมาคุยกัน
ครับผม อืมใช่ถูกต้อง
นั้นตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากให้เป็นการปลุกเร้าอยากให้ผู้คนที่เป็นตัวเอกเด่นๆด้านน้ำด้านพลังงานด้านที่จะต้องพูดถึงข้อบทกฎหมาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงตรงเนี้ยที่มหาลัยรังสิตเราเองนะฮะตอนต้นๆก่อนเราจะมายืดเยื้อถึงตอนนี้เนาะมันกี่วันแล้วนะกี่วันละกี่วันละ
ใช่เราก็เดินเรา 3 วันวันนี้4 วันละย่างมา
ไม่ใช่ ค่ะก่อนหน้านู้นที่คุณเริ่มต้นเวทีแรกๆเลย
เอาก่อนหน้านู้นเราเดินมาหลายอย่าง
70 กว่าวัน 70 กว่าวันแล้วใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแม่วงหรืออะไรต่างๆนานา
ค่ะหมายถึงเวทีขับไล่รัฐบาลเลย
ขับไล่รัฐบาลโอ้ถ้าขับรัฐบาลเรามีตั้งแต่พันธมิตรแล้วครับ
นะคะตรงส่วนนั้นนะคะมันยืดเยื้อยาวนานนะฮะมันก็ต้องทำให้คนที่รู้ข้อตัวบทกฎหมาย
<laughs> นะครับ ครับ ครับ
ดังนั้นที่ฉันเรียกร้องต่อสถาบันการศึกษา
อืม
ที่มีการสอนการร่ำเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ครับ
มาให้ความรู้ความเข้าใจหรือออกมาบ้างสิ
อ่า
ผิดถูกรู้อยู่แก่ใจ
ครับ
ทำไมคุณจะต้องมีการเรียกอะไรฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
เลี่ยงบาลี
อ่า
เลี่ยงบาลีเอาข้อตัวบทกฎหมายที่คุณรู้นั้น
โอ้เอาตาสะดุ้งเลยเดี๋ยวก่อน
เอาตัวบทกฎหมายเหล่านั้นไปช่วยไอ้คนชั่วๆเนี่ยให้มันถูกขึ้นมาได้
<laughs> นะครับ ครับ
ดิฉันนั่งอยู่ในความหวังเมื่อวานนี้จากที่นี่แอบนั่ง BTS รถไฟฟ้าไปที่ปทุ
ใช่
มวัน
อาจารย์หนีไป
ไปเจอหมอวรงค์ว่าเรื่องข้าวมีความหวังมากเลยฮะ
ครับ
ก็รีบถ่ายรูปอัพเฟซขึ้นไปฐานะที่เป็นคนเมืองหลวง
ครับ
คนกรุงเทพเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องปิดกรุงเทพ อัพไปปั๊บมีมาเลยฮะเม้นมาว่า เขียนมาว่า รับรอง 2,000% ยิ่งลักษณ์รอด ไม่มีแรงจะกลับมาที่ลาดพร้าวเลยค่ะ
เมื่อวานอาจารย์ยังคุยกับผมอยู่เลยบอกว่ายังคุยว่าโอ้โห มันไม่มีรายชื่อยิ่งลักษณ์ผมก็ท้อใจ
ไม่ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วทำไมเขารู้กันตั้งแต่เมื่อวานในเมื่อมันวันนี้จะมีการไต่สวน มันรู้ได้ยังไงว่ามันชนะมันรอดตั้ง 2,000%
รู้ได้ยังไงอาจารย์
ไม่รู้ไง
อ้าว
ว่ามันหลุดรอดได้ไงหรือมันมีการซิกแซกหรือมันทำกระบวนการไอ้ผู้ที่รู้กฎหมายเลี่ยงกฎหมายว่าไอ้การทำเรื่องจำนำข้าวเหล่านี้เนี่ยไอ้นายกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่อยู่ในรายชื่อที่ต้องไต่สวน
ครับ <laughs> จะไปรู้อะไรได้ขนาดขายข้าวเท่าไหร่มันยังไม่รู้เลยอาจารย์
อ้าว
G2G ก็ไม่รู้นายกครับ
เหรอ
นายกขายข้าวให้กับจีนมาเท่าไหร่ครับดิฉัน เอาถามรัฐมนตรีดีกว่าค่ะเอ้า
ถามรัฐมนตรีดีกว่า
รัฐมนตรีกำลังนั่งกด iPad อยู่เอ้า คงนึกในใจเอ้าอีนี่นี่ไม่ถามกูสักคำ
งั้นเอามันผิดปกติไหมคะถ้างั้นเวลาเรามีลูกมีหลาน
ครับ ครับ
มีปัญหากับข้างบ้าน
ครับ
หรือมีทะเลาะกับคนอื่นใครรับผิดชอบสูงสุดถ้าเขามาว่าคุณเขาต้องว่าพ่อแม่
ก็ว่าต้องพ่อแม่
พ่อแม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
บังเอิญเขาคงไม่พ่อแม่รัฐมนตรีเนาะเป็นอย่างอื่นไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นแหละครับ นายกยิ่งลักษณ์เขาก็
นะคะ ก็เลยทำให้ไอ้ตัวเรื่องจำนำข้าวมันไม่ไปถึงนายก
ครับ ปกติอย่าว่าแต่เรื่องจำนำข้าวหรอกอย่าว่าแต่เรื่องจำนำข้าวที่นายกไม่รู้เลยครับเรื่องอะไรในประเทศนี้เขาก็ไม่รู้ไม่อย่างนั้นเขาจะเอ่ยไปได้ยังไงจังหวัดหาดใหญ่อย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ แต่ประเด็นไม่ อยู่ตรงนั้นอาม ประเด็นที่กูพูดไม่อยู่ตรงที่ว่าเขารู้เรื่องไม่รู้เรื่องไอ้เรื่องโง่โง่อะไรพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาโง่หรือไม่โง่หรือโง่จริงโง่ปลอมเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่น้อง
ครับ
เนาะรู้อยู่นะว่านายกเราโง่จริงโง่ปลอม
เนี่ย
นะคะ
วันนั้นผมมีโอกาสเดินตามนักการเมืองคนหนึ่งแล้วก็มีป้าคนหนึ่งเขาเดินมาถาม เดี๋ยวผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าใครเขาบอก
ค่ะ
ท่านคะท่านคะนายกยิ่งเขาคุยกันสองคนข้างหลังนักการเมืองเนี่ยแกว่านายกยิ่งลักษณ์มันโง่จริงไหมอีกคนบอกไม่รู้สิแล้วนักการเมืองคนนั้นก็หันบอกว่า มันโง่จริงๆครับโอ้โห
<laughs> นะคะ เนาะแต่ประเด็นเมื่อกี้ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นประเด็นครูที่ครูพูดค้างไว้เมื่อกี้ก็คือทำไมเขารู้ล่วงหน้าว่าคำตัดสินหรือกระบวนการต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มันเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงดันรู้ได้อีกว่าถึงว่าวันที่2มีเลือกตั้งหรือจะไม่ยอมถอยยอมออกยอมอะไรมันมีกุญซือที่ดีมากไอ้กุญซือเหล่านี้คือนักวิชาการ
ครับ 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 อืม ครับ
คือผู้ที่รู้เรื่องกฎหมายอย่างดีแล้วทำไมคุณเอาวิชาการที่คุณเอาภาษีของดิฉันของรุ่นพ่อแม่ดิฉันเนี่ยส่งเสียหรือสร้างอาคารบ้านเรือนโรงเรียนมหาวิทยาลัยให้พวกคุณร่ำเรียนเนี่ยมาใช้ความรู้เหล่านั้นคดโกงหรือเรื่องบาลีช่วยคนผิดแล้วก็มาโกงพ่อแม่พี่น้องซ้ำซากอย่างเงี้ย
นัก ครับ นักวิชาการฝั่งโน้นนี่เป็นนักวิชาการเขาเรียกว่าอะไรนักวิชาการที่รู้เรื่องกฎหมายดีแต่ไม่รู้เรื่องว่าความดีมันคืออะไรนะอาจารย์
ค่ะเนาะ จริงด้วยนะ
พวกนี้เขาเรียกว่าอะไร มีสมองแต่ไม่มีจริยธรรมน่าไปอยู่กับไอ้พวกอะไรนะสิทธัตถะอเมล่าอะไรพวกนั้นอ่ะ
<laughs> นะคะตรงส่วนนั้น ดังนั้นก็พูดเรียกร้องต่อไปอีกไหนๆก็ให้ขึ้นมาเวทีนี้ก็เลยเรียกร้องว่าแล้วนักวิชาการ
ครับ
อะไรนะขาวๆสองเอาสองไม่เอาอะไรเนี่ย
สอง เดี๋ยว
สองเอาสองไม่เอาหรือขาวๆนวลๆเนียนๆหรือสักอย่างไม่รู้เนี่ย
อาจารย์ก็พยายามนึกให้ผมพูด
<laughs> นะคะไม่เป็นไรรับลูกเฉยๆแล้วค่ะครูพูดจะได้เป็นประเด็นไป
ครับผม
ทำไมนักวิชาการที่รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ว่ามันมีบางกลุ่ม
ครับ
ที่เลี่ยงบาลีเลี่ยงกฎหมายเพื่อจะช่วยคนผิดให้พ้นโทษเหล่านี้ถึงไม่ออกมาตอนนี้ฉันไม่เรียนทางกฎหมายไง
ครับ ครับ
ไม่เรียนรัฐศาสตร์นะฮะไม่เรียนนวัตกรรมสังคมไม่เรียนนิติศาสตร์ไม่เรียนรัฐศาสตร์ภาษาศาสตร์ทั้งหลายแหละไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเลยรู้ก็รู้อย่างอ่านเอาเองอ่ะมันไม่ได้ตีที่จะไปเลี่ยงบาลีช่วยใครได้ดังนั้นเรียกร้องให้ไอ้คนที่รู้จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
จะเป็นด็อกเตอร์หรือไม่ด็อกเตอร์อะไรก็ตามนะคะรู้แล้วกรุณาออกมานะมาบอกว่าไอ้พวกนี้มันช่วยกันโกง
ครับ
ช่วยกันที่จะช่วยคนโกงช่วยคนผิด
อย่างวันนี้ อาจารย์ของม.รังสิตที่เป็นตำรวจวันนี้ก็ได้มาแฉนะอาจารย์
ฮะ
มาแฉเรื่องวงการตำรวจเพียบเลยสุดท้ายถามว่านักการเมืองน้ำดีก็ยังมีดีอยู่
ค่ะก็อยากให้ออกมามากกว่านี้ไง
ไอ้ ตำรวจน้ำดีก็ยังมีอยู่แต่ว่าผมว่าเชื่อว่าไอ้ตำรวจน้ำเลวก็ไม่ได้มีแต่มีน้อยกว่ากันเลยนะครับ
<laughs> มีมากน้อยไปกว่ากันนะคะแต่หวังว่ามันจะมีความดีมากกว่าความชั่วคนดีมากกว่าคนชั่ว
ครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้พี่น้อง เป่านกหวีดหรือปรบมือเป็นกำลังใจให้ตำรวจน้ำดีที่ยังอยู่ในประเทศไทยอีกครับ
ค่ะนะคะ
โอเคตอนนี้100
นะคะ
200 300 400 500 600 700 800 900 1,000โอเคพันกว่าโอเครู้เรื่อง
พันกว่าเหรอเขาบอก 800เอง
ตอนนี้ 800อะไรนะรีนองอยู่ที่นี้เนี่ย
นี่ขนาดหลับไปแล้วบ้างแล้วเนาะกลับไปบ้านไปแล้วยังเป็น
นี่ขนาดหลับไปแล้วโอ้ยยังเขายังไม่หลับเขานอนฟังเฉยๆ
อ๋อนอนฟังเหรอ <laughs> โอเค
อย่างวันนั้นนะพี่ปังขึ้นมากำลังแบบทอล์กโชว์กำลังพูดสนุกเลยลุกขึ้นมาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหลับต่อ
<laughs> นะคะนั่นคือประเด็น
<laughs> นะครับ
ขอเป็นกำลังใจค่ะจริงๆแล้วมีประเด็นเยอะเอาไว้ที่มันเป็นคือเป็นตัวเองเป็นนักวิชาการเนาะมันจะพูดให้เป็นอย่างเชิงปลุกเร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาพูดวิชาการตอนดึกๆอย่างเงี้ยคงไม่สนุกเท่าไหร่นะคะเอาไว้เป็นหัวข้อเป็นประเด็นที่มีจังหวะดีๆค่อยมาพูดคุยกันวันนี้ก็พูดรอเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ทราบ
ครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวต่อไปก็พบกับวงดนตรี
เนาะ